ข่าวแรกของเราวันนี้อ้นขาเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุบนท้องถนนคุณผู้ชมไม่ใช่อะไร
ค่ะ
อยากเอามาเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจด้วยนะคะ มีรถคันหนึ่งขับมาดีๆเลย อยู่ๆรถอีกคันหนึ่งมาจากไหนไม่รู้ พุ่งเข้าชนท้ายอย่างแรง
หือ
แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้น คุณผู้ชมคะ เรื่องมันยังมีอีกยาว ยาวแค่ไหนไปดูคลิปก่อนค่ะ
อุ๊ย เฮ้ย พี่แถวบ้านหนู
คุณผู้ชมค่ะคันสีดำคือคันก่อเหตุ คือคลิปนี้เนี่ยเราได้จากรถคันแรกที่โดนชน โดนชนไปสองปั้งปึ้งปึ้งเสร็จปุ๊บรถสีดำที่ก่อเหตุเนี่ยก็รีบบึ่งแซงขวาลักษณะเหมือนจะหนีไงโอน
ค่ะ
พอบึ่งหนีเสร็จปั๊บขับไปชนกับอีกคันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูนะ อันนี้ชนเสร็จปุ๊บอ่ะสองครั้งเห็นไหมคะคุณผู้ชมกระแทกสองครั้ง สีดำบึ่งหนีบึ่งหนีปั๊บไปชนกับคันข้างหน้าอีกหนึ่งคันปึ้ง
อีกหนึ่งคัน
จากนั้นชันแลไปเลนตรงข้ามชนอีกคันหนึ่งแล้วถึงจะหยุดยั้ง คือถ้าเกิดว่าไม่ชนกับอีกคันเป็นคันที่สามเนี่ยนะก็คงจะหยุดยั้งยาก
เฮ้ย
เรื่องราวไปอย่างนี้คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นๆเมื่อวานนี้ที่บนถนนวงแหวนรามอินทราแถวแถวคันนายาวกรุงเทพ
แถวบ้านอ้นเลยพี่บูธ
แถวแถวบ้านอ้นอ้าฟังเอาไว้เผื่อว่าเป็นคนรู้จักคุ้นเคยคุณผู้ชมคะ
เฮ้ย
คือเรื่องนี้เนี่ยทางเราก็ไปคุยกับผู้เสียหายคันแรกที่โดนชนอ้นเป็นเจ้าของคลิปอันนี้
ค่ะ
เขาก็เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังขับรถกลับบ้านพร้อมกับแฟนแล้วก็ลูกเล็กๆอีกสองคนดูสิชนแรงอย่างนี้เด็กๆตกใจแย่คุณผู้ชม
เออ
ปรากฏว่าจู่ๆรถสีดำมาชนท้ายแล้วขับแซงไปชนคันอื่นเพิ่มอีกสองคันเบื้องต้นเนี่ยนะคะเจ้าของรถเก๋งสีดำที่ไปชนชาวบ้านเขาน่ะให้การกับตำรวจบอกว่าระบบเบรกมีปัญหา
ค่ะ
ว่าสั้นแล้วก็บอกว่าการมาครั้งนี้มาเพื่อลองรถกับช่าง
อืม
แต่ว่าส่วนตัวโอ้โหอ้นดูสภาพรถก่อน
โอ้โฮ พี่
หนักไหมล่ะคือส่วนตัวเนี่ยนะคะเจ้าของคลิปซึ่งเป็นรถคันแรกที่ถูกชนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อจะมาอ้างบ่งเบรกมีปัญหาจะมาอะไรก็แล้วแต่ฟังไม่ขึ้นเขาบอกเขาสืบทราบมาว่ารถคันที่มาชนชาวบ้านเขาเนี่ยไม่มีประกันอ้าวเรื่องมันยาวแล้วเราอะอย่างนี้จะรับผิดชอบยังไงเพราะว่างานนี้มีนอกจากรถพังแล้วคุณผู้ชมคะยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายคนด้วยรวมถึงเธอช่างน่ะช่างที่นั่งมากับคนขับอ่ะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ก็ได้รับบาดเจ็บด้วย
อา
อ้าวอ่ะไปฟังคนที่เป็นผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเบรกเขามีปัญหาเบรกไม่ค่อยอยู่
อืม
ครับแต่ว่าถ้าความคิดผมว่าผมว่าไม่ใช่ เพราะว่าเบรกถ้าเบรกไม่อยู่จริงๆอ่ะเหยียบคันเร่งเพิ่มทำไมคือถ้ามันมีปัญหาเครื่องยนต์แบบคันเร่งค้างหรือว่าอะไรเงี้ยผมยังเข้าใจได้นะแต่เขาอ้างว่าเบรกไม่อยู่แต่ผมว่าเห็นใจคนเห็นใจคันสีแดงมากเลยเขาน่าเจ็บเยอะแล้วก็ดูแล้วกลัวกลัวเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรประมาณนี้ส่วนรถผมไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะอะไรเท่าไหร่แค่
ก็อย่างที่เห็นคันสีแดงคือหนักสุดอ้น
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ทางผู้เสียหายหนึ่งในผู้เสียหายกันละกันเขาก็บอกว่าเขาไม่เชื่อ เพราะอย่างที่บอกอ่ะเออบอกว่าเบรกเสียแต่ทำไมคันเร่งไม่เสีย
นั่นน่ะสิ
ทำไมคือถ้าเบรกเสียอย่างน้อยเราต้องพยายามชะลอชะลออันนี้
อาใช่ ๆต้องชะลอ
จะริ่งยิ่งเร่งทำไม
สรุปยังไงนะพี่
นี่ไงเรื่องราวทางตำรวจก็คงจะต้องมีการเรียกคนขับเก๋งสีดำเนี่ยมาให้ปากคำอีกครั้ง แต่เบื้องต้นคุณผู้ชมคะแจ้งไปแล้วข้อหาขับรถโดยประมาท
ค่ะ
นะคะ หลังจากนี้ก็คงจะต้องรอให้ผู้เสียหาย และก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยมาเจรจาที่โรงพักอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พี่พุทธ
แต่ว่าตอนนี้ต้องอะไรก่อน
ใกล้บ้านหนูมาก
โอนใจเสียเลยไหมเป็นทางที่เธอผ่านตลอดใช่ไหม
Everyday พี่พุทธยูเทิร์นจากบ้านมาหนึ่งนาทีเจอคันดำเลย
คุณผู้ชมแล้วบอก เนี่ย แล้วรถสามคันนั้นน่ะไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะจะบอกว่าระวังบางครั้งก็ไม่รู้จะระวังยังไงเนาะ
นี่ไงอยู่ดีๆมาปึ้งอ่ะพี่
โอ้โอ้ก็ต้องตั้งสติสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเจออย่างนี้เข้ามาก็ต้องมีสติมากๆ
ค่ะ
ข่าวแหกโค้ง